สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ นำเรื่องราวอีก เทคนิค อีก อย่างมานำเสนอครับ ปกติไอ้ ต้นมะพร้าวเนี่ย ลูกหนึ่งมันจะมีหน่อหนึ่ง ออกมาเป็นใบเป็นยอด จะเป็นหนึ่งยอด คราวนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆหนึ่งอย่าง ที่จะ มาแชร์ประสบการณ์ให้ท่านผู้ชมได้ รับรู้นะครับ การที่จะ ทำให้ มะพร้าวลูกหนึ่ง เอามาทำบอนไซให้มันเป็นแบบเป็นสองยอด สองยอดออกมาอย่างเงี้ย สองยอดออกมา ปกติมันทำเป็นแตกใบแตกยอดมันจะเป็นยอดหนึ่งอันนี้เราทำให้มันเป็นสองยอด เทคนิคการทำ มาดูกันเลยนะครับ คัตเตอร์เราจะมีคัตเตอร์ แล้วก็ ขวดน้ำพลาสติก ขวดน้ำพลาสติกครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เทคนิค สังเกตดู ช่วงระหว่างกลาง สังเกตดูตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงเนี้ย ตรงแหลมๆตรงข้างล่าง กะว่าเราจะผ่า ตรงกลางนี่ครับผ่าลงไป ให้ถึงนี่ครับ ผ่าระหว่างกลาง เราเริ่มผ่าเลยนะ ตรงกลางนะครับ ลงมาถึงยอดแหลมเนี่ย กดลงไปเลย เป็นอย่างนี้ ผ่าลงไปแค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวดู เราผ่าลงไปถึงแค่ตรงนี้พอ จะผ่าลงไปถึงข้างล่างนะครับผ่าลงไปถึงข้างล่างเพราะว่ามันข้างล่างมันจะเป็นระบบราก เดี๋ยวรากมันจะไม่เกิดเดี๋ยวมันจะตายผ่าลงไปแค่นี้พอแล้วต่อมาเราก็ เอาเนี่ยมาตัดขวดครับ ลองวัดดู นี่ครับกาบ ให้มันพอดี เอาบางๆ พลาสติกบางๆขวดนี้กำลังดีเลยพลาสติกบางๆหนาเกินไปมันแล้วก็เรา นำ พลาสติกขวดพลาสติกที่เราตัดจากขวดมาแล้วก็ เอามาแหย่ ใส่รูนี้ครับ เราเอากั้นกลางไว้ระหว่างยอดซ้ายกับยอดขวาสองยอด แล้วก็ดึงมีดออก เรียบร้อยครับ เราเอา ไอ้ พลาสติกใสมา กั้นกลางเพื่ออะไรก็เพราะเพื่อว่า ต่อไปอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอามาคั่นกลางไว้เดี๋ยวเยื่อมันจะติดกันมันจะสมานกันมันจะไม่แบ่งออกเป็นสองยอดครับ เอากันไว้ไม่ให้มันเยื่อ มันประสานกัน แล้วต่อไปก็ ใช้ จะใช้ถุงก็ได้ครับหรือว่าจะใช้พวกขวดแก้วพลาสติกนี่ก็ได้แต่ผมใช้ขวดแก้วพลาสติก มันจะมีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือว่า นี่ผมมัดยางไว้ อย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะไม่ติดกับ ยอดมะพร้าวเราครับมันจะไม่ติดพอเวลา เรารดน้ำรดอะไรเนี่ยพอน้ำมันจะระเหยขึ้น ปุ๊บ ติดตามขอบมันจะไม่โดน ยอด ทำให้ยอดเน่าได้ มันจะออกข้างออกเลยถ้าเป็นถุงถ้าเกิดว่าเราเอาถุงครอบ ถุงมันอาจจะ เนี่ย ถุงมันอาจจะไปติด กับลมพัดนิดพัดหน่อยติดกับไอ้ยอดมะพร้าวเราแล้ว ไอ้น้ำระเหยขึ้นมาติดตามถุงแล้วมันก็จะน้ำจากถุงจะไปสัมผัสกับยอดมะพร้าว ทำให้ยอดเน่าได้ อันนี้ ไม่สามารถโดนน้ำได้ครับ เราก็มัด เพื่อความแน่นหนา ไม่ให้มันโยกเยกไม่ให้มันปลิว ไม่ให้มันเคลื่อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ วิธีการทำมะพร้าว ให้มันแตกเป็นสองยอด ทำให้เป็น ง่ายๆก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เป็นมะพร้าวแฝด ลูกหนึ่งมีสองยอด มีสองยอดขึ้นมา แล้วก็หลังจากนี้ผมก็ จะไปวางทิ้งไว้ ก็รดน้ำตามสะดวกครับ รดขอบ ระวังอย่าให้นะยอดที่เราผ่า โดนน้ำ เดี๋ยวมันจะเน่าได้ เราเอาไปวางทิ้งไว้ เดี๋ยวเอาวางทิ้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งจะมาดู ว่ามันจะ รอดไหม ถ้ารอดแล้วมันจะแตกยอดออกเป็น2ยอด จะสวยไหมจะเป็นแบบยังไงอะไรยังไง ต้นนี้เดี๋ยวอีกประมาณเดือน หนึ่ง เดี๋ยวผมจะมาเดือนหนึ่งหรือ2เดือนนี่แหละ ดูอาการก่อนว่า มันจะเป็นยังไงมันจะ สำเร็จไหมถ้าสำเร็จผมจะมา ถ่าย วิดีโอคลิปนี้ลง YouTube ให้ท่านผู้ชมดูครับสำหรับต้นนี้ที่ผมได้ทำมาอีกเดือน2เดือน คอยชมครับต้นนี้ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือน ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปในครั้งถัดไป โอกาสหน้าผมจะทำคลิปอะไร คลิปหน้าผมจะทำคลิปอะไรคอยติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ที่รับชมจนครบจบคลิป ขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ สาธุ